หนึ่งสามนโมธนเดชธนวรินทร์
แต่แต่แต่
อ้าว
แต่แต่แต่
ยังไงน้องมุก
มีเซอร์ไพรส์เพราะว่าเรามีรางวัล On the Beach Choice เข้าผ่านเข้ารอบเป็นคนที่ สิบเอ็ด ค่ะ
On the Beach Choice นะครับเข้ามาอีกหนึ่งคนเป็น สิบเอ็ด คนสุดท้าย
ขนลุกเลย
โอ้โห น้องมุกว่าไปเลย
ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข หมายเลขอะไรดีคะ ขอแสดงความยินดีกับหมายเลขหนึ่งสองแค่วชิรวิทย์พลาผลค่ะ
ถูกใจกองเชียร์ส่งเสียงกรี๊ดดังๆ
และขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับคนที่ไม่ผ่านเข้ารอบด้วยนะคะ
หรือคุณตูมตามครับ
ตอนนี้เหลืออีกสี่พื้นที่สุดท้ายนะคะขอแสดงความยินดีกับหมายเลข
โอ้โห
หนึ่งเจ็ดธีรชัยเบญจปักหรือตี้ค่ะ
มาแล้ว คนที่เชียร์มากกว่าใครก็จะเป็นโค้ชของแต่ละทีม ไปกันต่อนะครับรอบสิบคนสุดท้ายขอแสดงความยินดีกับหมายเลข หมายเลขศูนย์เจ็ดนรุณาจิตวิมาศหรือน้องโอ๊ตครับ อ่า